เก้า แปดแปดศูนย์ศูนย์ แปดเก้า มันน่าจะเป็นตามสาขาเนาะค่ะเปิดตัวนั้น
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องชาวลาวเฮาพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องต่างประเทศเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับน้องหล้าหรือว่าหล้าสไตล์สาวลาวนั่นเองนะจ้ามื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะ อ่า ไผที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเด้อโดยการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหล้าเด้อเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อๆไปนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้าเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะเพิ่มเติมคือมื้อนี้อากาศทางสปปลาวเฮาอากาศจะเย็นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ อากาศจะมืดครึ้มเลยจ้าพี่น้องเอ๋ยเบิ่งบรรยากาศทางนอกก็ มืดครึ้มเลยจ้าเหมือนฝนจะตกนะแต่จะบ่ตกนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้น้องหล้าก็สิมา เว้าประสบการณ์อีหยังจักอย่างเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดช่อง YouTube หรือว่ามีคนคอมเมนต์มาอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องหล้าก็สิมา เว้าสู่กันฟังเลยจ้าพี่น้องเอ๋ยตอนนี้น้องหล้าก็มานั่งมองใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> ย้ายที่ย้ายบ่อนมาซ่านพี่น้องเอ๋ยอากาศก็จะมืดมื้อนี้เนาะเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกเลยจ้าที่สปปลาวเฮาเนาะ อ่าโอเคกันเลยจ้าเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยจ้าพี่น้องเอ๋ย เข้าเรื่องกันเลยจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ บ่เว้าหลายยายห่างแล้วนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวฝนจะตกก่อนว่าซ่านอ่าน้องหล้าก็สิมาเว้าในมื้อนี้เนาะอ่าก่อนอื่นหมดน้องหล้าก็สิแนะนำตัวเป็นทางการเนาะเพราะมี อ่า เอฟ ซี หรือว่าคนอ่าพี่น้องฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้ถามหาน้องหล้าว่าน้องหล้าเป็นคนอยู่ไสหยังประมาณนี้แล้วก็อายุจักปีหยังประมาณนี้เนาะเดี๋ยวน้องหล้าสิมา อ่าตอบกันเลยแล้วก็มาฮู้กันเลยในคลิปนี้นะจ๊ะเข้ามาเบิ่งกันเลยมาฟังกันเลยจ้าโอเคเลยจ้า อ่าสบายดีเด้อน้องหล้าก็ ชื่อหล้าจ้ะอยู่แขวงจำปาสักอ่าเมืองชนะสมบูรณ์บ้านนาแก้วเด้อเป็นคนชาวภาคใต้เด้อจ้า อ่า แล้วก็น้องหล้านี่ก็เป็นคนแบบว่าอ่าสไตล์เฮ็ดแบบสไตล์ของตัวเองนะพี่น้องเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่าน้องหล้าเฮ็ดอ่าสไตล์จั่งใดแล้วก็อีหยังประมาณนี้น้องหล้าก็เป็นคน สไตล์แบบบ้านๆคือเห็นหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยคือเห็นในคลิปหั่นล่ะน้องหล้าก็เป็นคนสไตล์บ้านๆคือเฮาเห็นหั่นล่ะจ้าเป็นคนแบบ อ่าหน้าบ้านๆสไตล์บ้านๆนี่ล่ะจ้าพี่น้องเอ๋ยเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาพาพี่น้องมีแต่เลาะไปหาทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องเอ๋ยไปเลาะกินเลาะหาอยากกุดจุจีบ่อีหยังประมาณนี้นะพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็บ่มีหยังสิมากล่าวมาเว้าพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้น้องหล้าก็สิมาเฮ็ดงานคือเก่านะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันเริ่มไปตั้งโต๊ะอิหยังประมาณนี้เนาะอ่าคือคน เอฟ ซี ทุกคนเคยฮู้กันเลยว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอ่าพุธเนาะพี่น้องถ้ามื้ออ่าถ้าฮอดมื้อวันจันทร์วันพุธวันศุกร์แล้วน้องหล้าก็จะไปเฮ็ดงานคือเก่างานของน้องหล้าก็คือไปนั่งแคมทางพี่น้องนั่งเฮ็ดหยังบ่ฮู้เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าตอนนี้น้องหล้าก็ยังอยู่เทิงเฮือนเนาะยังบ่ทันลงอ่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานประจำนะจ๊ะอ่าตอนนี้น้องหล้าก็แต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยอ๋ออาบน้ำแล้วแล้วก็เนาะอาบน้ำหวีผมแล้วพี่น้องเอ๋ยอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็เกียมสิไปทำมาหากินคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น้องหล้าก็สิทำมาหากินแบบว่าไปนั่งแคมทางนะจ๊ะบ่ได้พาพี่น้องเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อคือ เอฟ ซี ฮู้กันแหล้วเนาะว่าเอ๊ะน้องหล้าทำงานอีหยังเนาะว่าซั่นทำงานอีหยังเนาะเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าน้องหล้าทำงานอีหยังเนาะอ่าจักหน่อยพี่น้องหล้าสิพาพี่น้องลงไปที่บ่อนน้องหล้าทำงานนั่นจ้าเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศโคตรดีอากาศโคตรเย็นเลยจ้าที่สปป.ลาวเฮาเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องหล้าสิมาเว้ากันเลยเนาะอ่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งเนาะแชทมาทาง Messenger หาน้องหล้าทาง Facebook เนาะเพิ่นก็เป็นสาวทางหลวงพระบางพุ่นล่ะพี่น้องเอ๋ยทางหลวงพระบางเมืองมรดกโลกของสปป.ลาวเฮาเองเพิ่นก็ได้แชทมาหาน้องหล้ามื้อคืนนี้พี่น้องจ๋ามื้อคืนนี้เนาะจะบ่บอกชื่อของเราเด้อแต่เราแต่ว่าเราก็เฮ็ดช่อง YouTube เช่นเดียวกันเนาะอ่ะเราก็ได้แชทมาถามอ่าน้องหล้าว่าเห็นเพราะว่าเพิ่นเห็นน้องหล้าไลฟ์สดคู่คู่มื้อเนาะเพิ่นก็เลยว่าอยากรู้ว่าน้องหล้าไลฟ์สดนี่อ่ามันเป็นการตอบดีของ YouTube จั่งใดเพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดให้เฮามีคนติดตามเพิ่มขึ้นบ่หรือว่ายอดอ่าเบิ่งหลายขึ้นบ่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นได้ถามน้องหล้าเนาะอ่าเดี๋ยวน้องหล้าสิมาตอบให้เพิ่นเลยในคลิปนี้เลยจ้ะอ่าคือว่าน้องหล้าในไลฟ์สดนี้อ่าจะบ่แม่นว่าเออสิให้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นหรือว่ายอดอ่าเบิ่งเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าเพราะว่าน้องหล้าจะเฮ็ดอ่าไลฟ์เพราะว่าบางครั้งน้องหล้าจะบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็แล้วแต่ว่าน้องหล้าจะมาอ่าไลฟ์สดเนาะแล้วก็ที่น้องหล้ามาในไลฟ์สดนี้เพราะว่าน้องหล้าอยากอ่าให้มีเพื่อนอยากให้มี เอฟ ซี ทุกๆคนได้มาทักทายสบายดีและก็ได้ลมได้เว้ากันแบบอ่าตอบแบบแบบว่าเขาถามมาแล้วเราตอบปั๊บหั้นนะแบบว่าจะบ่ได้คอมเมนต์เราก็จะได้เว้าได้คุยกันแบบยาวๆเลยหั้นนะมันจะแตกต่างจากการเราเฮ็ดคลิปเนาะแต่ว่าจะบ่แม่นว่าเออการไลฟ์นี้จะอ่าแสดงผลให้เราอ่ามียอดไลค์ขึ้นบ่หรือว่า อ่าคนติดตามเพิ่มขึ้นบ่หรือว่ายอดเบิ่งขึ้นบ่อันนี้จะบ่แม่นเด้อเพราะว่าน้องหล้าจะไลฟ์สดอ่าเพื่อได้เว้าได้คุยกันกับ เอฟ ซี ซื่อๆเนาะได้เว้าได้คุยกันกับ เอฟ ซี แบบอ่าอย่างม่วนซื่นหั้นน่ะอย่างม่วนซื่นแล้วก็มีความอยากเว้าอยากว่านำกันหั้นนะอ่าอันนี้คือสาเหตุที่น้องหล้าไลฟ์เด้อสาเหตุที่น้องหล้าไลฟ์ก็เพราะว่าอยากเว้าอยากว่านำพวก เอฟ ซี เบิดอ่าสุขุสุคนเนาะสองสองมาเพิ่นก็ได้ถามว่าถ้าเฮาผ่านกฎ YouTube หนึ่งพัน คนแล้วเฮาจะเปลี่ยนชื่อช่องเฮาจะอ่ามันจะดีบ่เพิ่นว่าเนาะอ่าน้องหล้าจะตามความคิดของน้องหล้าเองเด้ออันนี้เด้อน้องหล้าจะคิดว่าถ้าเฮาผ่านกฎแล้วเฮาจะเปลี่ยนชื่อนี้น้องหล้าคิดว่าจะบ่ดีปานใดเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ที่มาติดตามเฮาหั้นแล้วนะ เอฟ ซี ที่มาติดตามเฮาแล้วเขาจะลืมเฮาเนาะบ่ว่าเฮาเฮาป่าเฮาผ่าน หนึ่งพัน หนึ่งพัน ซับแล้วหั่นน่ะพอดีเฮามาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ถ้าเฮาไลฟ์สดบ่หรือว่าเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคลิปน่ะถ้าว่าชื่อใหม่ของเฮาจะเด้งขึ้นต่อหน้าจอของเขาที่เขาติดตามเฮาแล้วแต่จะเป็นชื่อใหม่ของเฮาหั้นน่ะบ่แม่นชื่อเก่า เอฟ ซี ของเฮาจะลืมเฮาว่าเอ้าอันนี้แม่นไผและชื่อนี้เฮาเฮาคือบ่เคยไปเข้าติดตามอิหยังประมาณนี้เขาเจ้าจะลืมเฮาและบางทีเขาเจ้าจะบ่มาเข้าเบิ่งเฮาก็เป็นไปได้เนาะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของน้องหล้าน้องหล้าคิดว่าเฮาบ่เปลี่ยนชื่อน่าจะเป็นน่าจะดีกว่าเนาะน่าจะดีกว่าเด้อถ้าเฮาเฮ็ดชื่อนี้แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดชื่อนี้ไปเลยเนาะตลอดไปเลยจะเป็นการดีที่สุดสำหรับน้องหล้าคิดว่าให้เขาได้จดจำชื่อของเฮาอ่าตลอดไปเนาะ <laughs> อันนี้เป็นความคิดอ่าของสาวหล้าเองเด้อจากอ่าหลวงพระบางเพิ่นได้ส่งคำถามมาเนาะโอเคกันเลยจ้าพี่น้องอ่าตอนนี้น้องหล้าก็สิพาพี่น้องไปทำมาหากินแบบอ่าทางของสาวหล้าเนาะว่ามาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้น้องหล้าสิทำมาหากินอีหยังบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบาง เอฟ ซี เพิ่นก็จะฮู้เนาะว่ามื้อวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของสาวหล้านี่สาวหล้าสิไปทำมาหากินเฮ็ดหยังเพราะว่าน้องหล้าก็จะไปนั่งแคมทางคือเก่าพี่น้องอ่ะโอเคเฮาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเลยเนาะไปกันเลยจ้าพี่น้องโอเคเลยจ้าทุกคนตอนนี้น้องหล้าก็พาพี่น้องมานั่งอยู่นอกนะพี่น้องสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะว่าเป็นจั่งใดซึ่งมื้อนี้อากาศก็จะมืดแฮงพี่น้องเหมือนฝนจะตกนะแต่ว่ายังบ่ทันตกเลยมาเบิ่งกันแต่นี้ฮอดค่ำว่ามันสิตกหรือบ่พี่น้องแต่ว่าตอนนี้น้องหล้าก็ยังบ่ทันไปลงแคมอ่าไปนั่งแคมทางเทื่อนะพี่น้องอ่าสาวหล้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกซื่อๆนะตอนนี้อ่าว่ามันเป็นจั่งใดเนาะอากาศมันมืดแท้พี่น้องมื้อนี้เหมือนฝนจะตกเลยจ้าแต่ว่ายังบ่ทันตกเลยไปเบิ่งนำกันเลยเนาะเป็นจั่งใดพี่น้องไปกันเลยจ้า อะยม ทางนอกพี่น้อง อันนั้นก็คือโต๊ะของเฮาเนาะ อ่า ไปตั้งโต๊ะท่าแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันลงไปเสิร์ฟเลย <laughs> สิพาพี่น้อง อ่า นั่งอยู่หน้าเรือนนะพี่น้องตอนนี้ โอ้ บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง อันนั้นก็คือโตแบะนะพี่น้องเอ้ย มันมาทำมาหากินว่าซั่น บรรยากาศข้างนอกพี่น้องจ้ะ มื้อนี้อากาศจะมืดแฮงนะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้ออากาศจะโคตรแดดเลย แต่ว่ามื้อนี้อากาศจะโคตรมืดเลยจ้ะ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ แต่ว่าน้องหล้าเห็นในข่าวว่า อ่า ฝนสิตกนะพี่น้องว่าอาทิตย์นี้อากาศจะหนาวเย็นแล้วก็จะมีฝนตกนำเนาะ แต่ว่าบ่เห็นมันตกจักเทื่อนะพี่น้อง มีแต่อากาศมืดเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย อันนี้ อันนี้ก็อยู่หน้าเรือนของน้องหล้าเองจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเนาะ อ่า ตัวแบะมันมันกินหญ้าอยู่ มันเล็มกินหญ้าพี่น้อง มันอึดหลายว่าซั่น มันไม่มีหญ้าให้กินเลย นี่ก็คือบรรยากาศข้างนอก อ่า ข้าง อันนั้นก็คือโต๊ะของเรานะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวตอนแลงๆเราก็สิลงไปเลยนะพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็กำลังสามโมงปลายพี่น้อง ถ้าฮอดสี่โมงปึ๊บเราก็สิลงไปเสิร์ฟเลยว่าซั้น อันนี้เราก็พาพี่น้องมานั่งมาสู่กันอยู่นอกเรือนนะพี่น้อง อากาศโคตรดีเลยตอนนี้ เพราะว่าแต่ละครั้งจะบ่มีบรรยากาศจั่งซี้แล้วเนาะ เพราะเมื่อวานนี้ก็ โอ้ อากาศโคตรร้อนเลย อยู่บ่ได้ว่าซั้น ตอนนี้ก็อากาศโคตรดีเลย เราก็รู้สึกดีใจหลายว่าซั้น ตอนนี้ลมก็ลมพัดก็มาบ่อยๆนะจ๊ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลยจ้า เดี๋ยวถ้าอีก อ่า ประมาณ อ่า บ่โดนนะพี่น้อง น้องหล้าก็สิพาพี่น้อง อ่า ไปนั่งแคมทางเลยเนาะ ไปทำมาหากินคือว่า เดี๋ยวเราก็ไปฮู้นำกันเลยเนาะว่ามื้อนี้น้องหล้าสิไปทำมาหากินอิหยังกันพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้สิไปหาเงินว่าซั้น โอ้ โคตรเย็นเลยพี่น้อง อากาศข้างนอกเนาะ สดชื่นหลายพี่น้องเอ๋ย มักแฮงอากาศจั่งซี้เนาะ เพราะว่าโดนๆเทื่อจะ อ่า มีลมพัดอิหยังประมาณนี้หั้นนะพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้อากาศก็โคตรเย็นโคตรดีเลย ดีต่อใจแรงแรงพี่น้อง ถ้าย่างไปหาขุดจี่ อันจูจี้ก็คือสิดีนะ มาเบิ่งเอาพี่น้อง เขย่าเขย่ามาเริ่มงานกันเลยจ้า ค่ายเล็ก <laughs> มาเริ่มงานกันเลยจ้ะพี่น้องเออ อันนี้คืองานประจำของน้องหล้าเนาะ อ่าสามีจะอยากกินนมบ่ลูก แม่แม่จังให้กินเด้อ บำรุงก่อน อ่า อันนี้ก็คือเวียกงานหนึ่งของสาวหล้านะพี่น้อง สิมาขายลอตเตอรี่หรือว่าขายหวยนั่นเองพี่น้อง อ่า แคมทางคือเก่าเด้อจ้า ตอนเนี้ย นี่ก็คือแนวปิ่น อ่า แนวปิ่นเลขนะ อันนี้คือเจียของเฮาอยู่ในนี้นะพี่น้อง แล้วก็อยู่ในนี้ก็คือเลขของเฮาว่าซั่น เฮาจะขายเพราะว่าหวยลาวมันจะ อ่า บางอันมันจะมี อ่า พร้อมโทรศัพท์แล้วก็พร้อมปิ่นเจียเลยเนาะ มันจะออกพร้อมกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็น อ่า แนวปิ่นเจียมันต่าง แล้วก็อยู่นี่มันจะเป็นแนวขายเลขมันต่างนะพี่น้อง เขาจะมีการเข้าสู่ระบบของมันนะพี่น้องเอ๋ย แล้วเราก็จะมาขายเลขมื้อนี้เราสิมาเบิ่งนำกันเลยว่ามื้อนี้น้องหล้าสิขายเลขได้ส่ำใดพี่น้องเอ๋ย รู้สึกว่า วางเวงเลยบ่มีไผมาซื้อเลย อันนี้ก็คือแนวปิ่นนะ อันนี้ก็คือเราพิมพ์เลขอยู่นี่นะพี่น้อง เราพิมพ์อยากได้เลขหยังเราก็ต้องพิมพ์ในนี้แล้วก็ออกทางนี้เลยนะพี่น้องเอ๋ย มันแตกต่างจากหวย อ่า ไทยเฮาเนาะ หวยไทยเฮาจะขายเป็นใบเนาะ ไผอยากเอาตัวใดก็เอาเลยหยิบไปเลยนะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าก็มานั่งขายเลขหม้องเก่าหม้องเดิมเด้อ สี่โมงปลายละ ซึ่งตอนนี้ยังบ่ทันมีลูกค้ามาเทื่อนะพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางแคมทางหรือว่าบรรยากาศ อ่า ทางนอกของเฮาเนาะว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มหลายพี่น้องเหมือนฝนจะตกนะ แต่ก็บ่ตกเด้อ <laughs> ขายก็บ่ได้ปานใดนะพี่น้องเอ๋ย อ่า บางคน อ่า คือตอนนี้ อ่า กำลังดังในโซเชียลกันหลายนะพี่น้อง อ่า ในโลกออนไลน์อีหยังประมาณนี้เนาะว่าแม่ค้าขายเลขว่าซั่น แม่ค้าขายเลข อ่า นั่งขายเลขไปมาก็จนว่าได้ผัวญ้อนว่าซั่น แต่น้องหล้านี่ขายเลขมาดนแล้วลูกค้ายังบ่ทันเห็นมาเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเลย ไปกันเลยจ้า ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ อ่า พี่น้อง อันนี้คือโต๊ะ เอ่อ ขายเลขของเฮาเนาะ ตอนนี้เราก็มาเสิร์ฟแล้วจ้าลูกค้าจ้า ไผที่สิมาเอาเฮงเอามานก็มาเอาได้เด้อจ้า ไผสิมาซื้อ อ่า บ่อนขายหรือว่าซื้อทางออนไลน์ก็ได้เด้อ น้องหล้ามีบัญชีอยู่เนาะ อ่า เดี๋ยวน้องหล้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันเลยจ้า อันนี้คือบรรยากาศ อ่า มื้อนี้เนาะ มื้อนี้มื้อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เนาะ บรรยากาศก็โคตรดีเลยจ้าพี่น้องเอ๋ย มีลมพัดวอยๆซอยๆลงมาเลยเนาะ บรรยากาศก็มืดครึ้มประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะ แต่ว่ายังบ่ทันตก มื้อแลงอาจจะตกนะพี่น้อง ถ้าฝนตกก็จะเป็นการดีที่สุดเลย มาเบิ่งท้องฟ้ากันเลยพี่น้องเอ๋ย มืดครึ้มแฮงพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือบรรยากาศภายนอกนะ ภายนอกภายนอกเรือนของเราว่าซั่น น้องหล้าก็มานั่งขายเลขขายเบอร์คือเก่าพี่น้องจ๋า ไผที่อยากมาเอาเฮงเอามานำกันก็มาเอาได้เด้อจ้า น้องหล้าพร้อมเสิร์ฟให้นะจ๊ะ อ่า เพราะว่าเฮาอยู่ไร่อยู่นานะพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มีฝูงแบ้ฝูงวัวฝูงควายประมาณนี้เนาะ อ่า ทางหลังก็จะเป็นเฮือนของน้องหล้าเองจ้า อันนี้ก็คือ นี่ก็คือ คือ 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 คือสามีลูกสาวของเฮาเองเนาะ แม่ไปไสก็ไปนำพี่น้อง อันนี้คือท่านอนของมันพี่น้องจ้ะ จะดูดีมากเลยว่าซั่น อ่า บ่ว่า อ่า แม่สิไปไสก็ไปนำว่าซั่น ลูกสาวนี่ก็เนาะ เอาไปหากินอันอื่นก็ไปเนาะ ไปหากินหาหยังตรงไร่ตรงนาก็ไปนำ อันนี้คือเพิ่นว่าแบบว่าเออออกมาแต่ในเฮือนว่าซั่น บ่มีเวียกอ่าหยังมาเฮ็ด แล้วก็มานั่งท่าอีแม่ขายเลขคือเก่าว่าซั่น อันนี้คือท่านอนของนางนะจ๊ะ นางจะไปนำแม่ประจำเลยเนาะ แม่สิไปไสนางก็สิไปนำนะพี่น้องเอ้ย ก็คือกกมักหมอกมักม่วงนะพี่น้อง มะม่วงกำลังสิเป็นเลย กำลังสิเติบโตเลยเนาะ กำลังสิใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยพี่น้องเอ้ย อ้า แบะกะฮ้อง อันนั้นมะม่วงพี่น้องเอ้ย กำลังสิเติบโตเลยเนาะ นี่คือคอกแบะนะจ๊ะพี่น้อง มาเบิ่งลูกสาวนี่เนาะ แม่ยืนก็ยืน แม่นั่งก็นั่งพี่น้อง อันนั้นก็คือโต๊ะของน้องหล้าเองจ้า โต๊ะที่มานั่งขายหอยมื้อนี้ บ่บรรยากาศมื้อนี้พี่น้องจ้า โคตรดีเลยเนาะ บ่เคยสัมผัสกับบรรยากาศจั่งซี้ อ่ะ โต๊ะก็สิประมาณนี้นั่นคือกระเป๋าสีชมพูว่าซั่น <laughs> โฟกัสที่ขา โฟกัสที่ขานะพี่น้อง ไปถึกอีหยังเนี่ย <laughs> เจ้างามบ่ลูก เจ้างามบ่ เจ้างามแฮงบ่ลูก โอ้งามแท้ๆ อ่า คนงามนะ บรรยากาศโคตรดีแล้วนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโดนๆเทื่อสิมาพ้อบรรยากาศจั่งซี้พี่น้องจ้า อยู่ไร่อยู่นาเฮานะสิประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไร่ก็สิเป็นทางผ่านนะ อันนี้คือทางมาแต่นอกนะ รถเข้ามาบึนๆนะพี่น้อง เข้ามาแต่นอกแล้วเข้ามาในบ้านนาแก้วแล้วก็บ้านม่วงนะพี่น้อง บรรยากาศ อืม โคตรง่ายเลย อือหือ ง่ายอีหลีอีหลอพี่น้องจ้า เบิ่งสภาพเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มารอท่ากันเลยว่ามื้อนี้น้องหล้าสิมีลูกค้าหรือบ่พี่น้องจ้า สิมีลูกค้าหรือบ่นะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะ <coughs> เอาล่ะตอนนี้บ่รู้สึกว่าแบบบ่มีลูกค้าอิหยังนะ เฮาสิมาซื้อเองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องหล้าสิซื้อเองตอนนี้ บ่มีลูกค้าก็ซื้อเองได้ตัว เอาเงินเอง ถือเอง <gasps> บ่มีไผซื้อเราก็ซื้อเองตัว ได้เงินเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาซื้อหรืออิหยังเนาะ
คู่ละพันนี่ล่ะ มีเงิน อ่ะ สองพัน ซื้อเองก็ได้ ซื้อเองแล้วหนึ่ง บ่มีไผซื้อ ซื้อเอง <laughs> นั่งแต่ดนแหละบ่มีไผซื้อ ซื้อเองซะ <laughs> สิยากบ่ <laughs> กดเองสามีจะบ่เคยเห็นในป้อมบ่เฮาเลยอยู่ มีไผซื้อ ซื้อเองบัดนี้ สิบห้าค่ำเดือนสามก็เลยซื้อ
พุ่นน่ะ ซื้อหยังอีก
อ้าว ซื้อวัดภูหั่นเด้ ลิ้นวัดภู <laughs> สิบห้าค่ำเดือนสามก็เลยซื้อ
ซื้อเลขนาง
ปีกายยังออกอีกหนู สิบห้าค่ำเดือนสาม
สาขาอันแฮปปี้แล้วบ่เนี่ย
สาขาสี่ ตัวนี้สาขาสี่ปากเซอยู่ข้าง
บ่อัน
ไปทางนี้
อันถือกันห้าตัวบ่เลี้ยงกันก็ได้แต่ว่า
ตัวนี้บ่
เออ
ก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าบ่เห็นเพิ่นแจ้งมาซ้ำ
เพราะว่าสาขาแฮปปี้นะ
บ่ ตัวนี้สาขา สาขาสี่ สาขาปากเซอยู่นี่ บ่แม่นสาขาตัวนั้น
เอาเอาให้แน่นี่ จดใส่นี่
เอาเลขหกโตบ่
หกตัวเออ
เก้าห้า หนึ่งห้า ศูนย์เก้า เอาคู่สองพันบ่
เออ
แล้วก็หยังน้อ สาวสาม สี่เก้า หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สามสาม สี่เก้า แปดแปด ศูนย์ศูนย์ แปดเก้า มันน่าจะเป็นตามสาขาเนาะ เขาเปิดตัวนั้นเนาะ
อืม
แต่ว่าสาขาเรานี่
เขาว่าแฮปปี้เขาว่า
โอ้ มันบ่แม่นซั้น อิหยัง สี่เก้าห้าห้าบ่
เออ
ตัวนี้ก็เอาบ่
นั่นเลขเลขสองตัวนั่นนะ
โดยเอาบ่
เออ
เอาคู่สองพันคือกันเนาะ เบิดเท่านี้บ่
เออ
เดี๋ยวพิมพ์บิลมา มีไผซื้อ ซื้อเองแหกม่านเองนี่ <laughs> เป็นสิบหกพันกีบจ้า
อืม ได้เบิดบ่
โดยได้เบิด
อืม
โอ้ ใบใหญ่แท้ บ่มีเงินทอนบัดนี้เดี๋ยวไปหาเปลี่ยนก่อนเด้อ ตอนนี้เริ่มขายได้แล้วนะ ขายเลขจ้า น้องปุ้ยมาซื้อเลขหน่อยค่ะ น้องปุ้ยค่ะ ซื้อเลขหยัง
ซื้อ ยี่สิบหก ยี่สิบหก หกหก
แป๊บนึงเด้อเอื้อยพิมพ์ก่อน อาจจะออกที่ยี่สิบหกเลขสองโตบ่เอาหูเท่าไหร่
ยี่สิบหก หกหก
เออเอาเอาหูเท่าไหร่คะ
เอาสี่
หูสี่พันเอาหยังอีก
เบิด
เบิดบ่เป็นแปดพันทอนให้นางปุ้ยสิบสองใช่แล้วใบสิบเบิ่งหนึ่งเงินทอนจ้า เลขบ่เอาบ่ <laughs> นางปุ้ยนี่แบ่งสาวพัน ใบห้าสิบ ใบห้าพัน แล้วก็ใบพันหนึ่งใบสองพันพี่น้อง ขอให้ใครมานะจ้า วันนี้เฮงๆมันๆเด้อ ให้มีคนมาซื้อเยอะๆ <laughs> ขายเลขเริ่มได้แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนาะ เออ ตอนนี้ก็รถก็แล่นไปแล่นมาแล้วจ้ะ อือหือ รู้สึกมันง่ายมาก รู้สึกว่าแบบเออมันง่ายนะ ก็เริ่มขายเลขได้แล้วเริ่มดีใจนะตอนนี้ เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วเนาะ เราก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาแล้วนะจ้า นี่ก็แค่ขายได้ประมาณ ยังบ่ทันรู้เท่าใดเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเลยฮอดค่ำเลยเนาะว่าสิขายได้เท่าใดมื้อนี้พี่น้องจ้า นี่ก็คือเวียกงานหนึ่งของน้องหล้านะจ๊ะ เพราะว่านี่ก็คือเวียกอ่าอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเราบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ เราก็จะมาขายเลขขายหวยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทำ ทำรายได้ของเรานะ สิมาหาเงินนะจ๊ะมื้อนี้ทำมาหากินแบบว่าหาเงินมาซื้อกินเนาะ เพิ่นซื้อเห็ดมาแกงว่าซั่น เพิ่นออกไปตลาดเมื่อกี้พี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็ครึ้มคือเก่าเหมือนฝนจะตกนะ รอท่าลูกค้ามาอีกจ้ะตอนนี้ สิมีคนมาซื้ออีกบ่บัดนี้ บางใบใบแสนก็มีแล้วเด้อเนี่ยสิให้เบิ่งแบงแบงแสนเลยเนาะ ขายเลขเมื่อกี้ใหม่ๆเลย ใบใหม่ๆเลยนี่จ้าจากการขายเลขของเราได้แบ่งใบแสนเลยสวยๆกับใบห้าสิบพร้อมอืมอันนี้เป็นรายได้ที่เราจากการขายเลขของเรานะพี่น้องมื้อนี้จักสิได้จักแสนพี่น้องเอ้ยขายเลขแต่ละวิกก็บ่บ่ค่อยสิได้ โอ้ เสียดาย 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 เดี๋ยวมันขาดนะพี่น้องเอ้ย สิทำการให้มันเข้าในกระเป๋าเราดีๆนะ เดี๋ยวแบ่งขาด ยังเสียดายใบแข็งๆอยู่ตอนนี้ จะบ่ไขบ่เปิดแล้วนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอีกเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
โอเค ทุกคนตอนนี้น้องหล้าก็กลับมาเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดค่ำๆแล้วเด้พี่น้องเอ้ยน้องหล้าก็เฮ็ดการงานของน้องหล้าก็เรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้น้องหล้าได้เท่าใดในการขายหวยนะจ๊ะนี่ได้แบงค์แสนมานำพี่น้องได้แบงค์แสนใบสิบแล้วก็ใบซาวใบพันหนึ่งสองพันนะ <laughs> พ่อพี่น้องเอ้ยได้บ่หลายนะวันนี้ก็พี่น้องโอ้ใบแสนใบใหม่ๆเลย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นเงินที่น้องหล้าขายหวยได้มื้อนี้นะพี่น้องแต่ว่าน้องหล้าก็บ่นับเนาะว่าได้ส่ำใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็รู้สึกภูมิใจหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้ขายได้ส่ำนี้ก็ยังดีนะพี่น้องเอ้ยอ่าโอเคเลยจ้าพี่น้องตอนนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องหล้าแหน่เด้อจ้ามื้อนี้น้องหล้าก็สิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย